ปิดแฟชั่นและแอคเซสซอรีของน้องพั้นช์รักแมว นางเอกของมิวสิกวิดีโอเพลงที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ ณ ขณะนี้ Presented by brandname.com กิ๊บติดผม Emis New Logo Hairpin ราคาประมาณ 500 บาท ถัดมากับกิ๊บติดผม Miu Miu Pattern Leather Hair Clip ราคา 16,000 บาท และกิ๊บติดผม Celine Hair Clip ราคา 17,000 บาท ถัดมากับสร้อย Vivienne Westwood Lucrece Pendant Necklace ราคาประมาณ 7,000 บาท เสื้อลิเวอร์พูล FC 2023-24 Stadium Home ราคาป้าย 2,900 บาท รองเท้า Nike Dunk Low Black ราคาป้าย 3,700 บาท ถัดมากับเสื้อ Stussy World Tour Tee ราคาซื้อขายล่าสุดบนสะสมอยู่ที่ 3,490 บาท รองเท้า Adidas Samba OG ราคา 3,800 บาท ชิ้นต่อมากับหมวก Miu Miu Dual Baseball Cap ราคา 21,500 บาท รองเท้า Fenty collab Puma Clipper Pretty Sneakers ราคาประมาณ 5,000 บาท ชิ้นต่อมากับกระเป๋า Merch collab Sabina Special Offer A Day Bag Mini Ethereal ราคาป้าย 1,790 บาท ตามมาด้วยกระเป๋า Stand Oil Hippo Bag ราคา 2,500 บาท รองเท้า Nike Cortez ราคา 3,200 บาท ถัดมากับกระเป๋า Stand Oil Clam Bag Tiny ราคา 2,850 บาท ตามมาด้วยกระเป๋า Stand Oil Pim Bag ราคา 3,200 บาท ต่อมากับกระเป๋า Vivienne Westwood Pattern Leather Shoulder Bag ราคาประมาณ 9,800 บาท กระเป๋าใบต่อมา Saint Laurent Cassandra Matelassé Small Envelope Wallet ราคา 16,850 บาท พวงกุญแจ Pop Mart Labubu The Monster ราคาจุ่มละ 550 บาท กระเป๋าใบถัดมา Louis Vuitton Wallet on Chain Ivy ราคา 76,500 บาท ใบถัดมา Balenciaga Le Cargo XS Shoulder Bag ราคา 88,200 บาท ต่อมากับกระเป๋า Chanel Hobo Mini Soul Bag ราคา 197,000 บาท และกระเป๋า Chanel 22 Medium Handbag ราคา 231,000 บาท ต่อมากับรองเท้า Converse Cat Move Valentine's Day High Pink ราคา 3,000 บาท ตามมาด้วยรองเท้า Puma Palermo ราคา 3,500 บาท รองเท้าคู่ถัดมา Adidas Handball Special ราคา 3,800 บาท ถัดมากับรองเท้า Adidas Samba OG สีดำ ราคา 3,800 บาท รองเท้าคู่ต่อมา Nike Dunk Low Free 99 White ราคา 4,200 บาท ตามมาด้วย Air Jordan 1 KO Chicago ราคาป้าย 5,200 บาท คู่ต่อมากับรองเท้า Air Jordan 1 Low White Ice Blue ราคาซื้อขายล่าสุดบนสะสมอยู่ที่ประมาณ 5,200 บาท และรองเท้า New Balance 9060 Rose Sugar Angular ราคา 6,200 บาท รวมแฟชั่นและแอคเซสซอรีที่เอ่ยมาทั้งหมดของน้องพั้นช์จะอยู่ที่ 748,330 บาท